สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด สามสิบเอ็ด รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะคุณท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็น สี่ร้อย กว่า อี พี แล้วนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ เขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งนะท่านหนูขอเปิดด้วยนะคะ รายการนี้เป็นพระกรุนะคะท่านเป็นเนื้อชินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบทองแดงของท่าน องค์นี้นะคะ หากท่านใดนะคะศรัทธาค่ะอยากเช่าบูชานะคะ เก็บไว้ศึกษาน้องท่านไม่ควรพลาดนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดน้องท่านองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระกรุค่ะเนื้อชินนะคะ สวยมากๆเลยน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักด้วยนะคะท่านหากท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้รายการที่หนึ่งนะคะ ขอเปิดแบ่งปันเลยน้องท่านที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปางเปิดโลกนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะท่าน เปียกทองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใบหน้าท่านเต็มของท่าน ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ เป็นพระเปิดโลกรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่าน รายการนี้นะคะ เป็นพระปางเปิดโลกค่ะ หากท่านใดศรัทธานะคะ อยากเก็บศึกษานะคะ ให้ทันกันค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการนี้เป็นพระปางเปิดโลกเช่นกันนะคะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านท่านใดไวนะคะวันนี้ย่อมได้ไปครอบครองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะแต่ในคลิปวิดีโอก็จะลงกล้องให้ชมกันชัดๆค่ะท่านรายการหมายเลขสามรายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่นะคะวันนี้หมายเลขสี่นะท่านขอเปิดแบ่งปันบูชาครูนะคะ รายการนี้นะคะหมายเลขสี่ของท่านจะได้รับทั้งหมดสององค์ด้วยกันของท่านขอบูชาคู่กันเลยนะคะคู่นี้หากท่านใดสนใจนะคะวันนี้ขอเปิดแบ่งปันเลยนะท่าน คู่นี้ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้นะคะ วันนี้ขอบูชาให้กับคุณท่านคู่เลยนะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ คู่นี้นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะท่าน พิมพ์เกตชัยโยนะคะ ไม่บิ่นไม่แตกหักนะท่านคู่นี้นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ สักครู่นะคะท่านอยากชมรายการไหนนะท่านอยู่รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ด้านหลังท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ คู่นี้นะคะรับไปเลยนะท่านสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้ของท่านเป็นตะกรุดนะคะของหลวงปู่ทิมของท่าน มีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะ เป็นตะกรุดนะคะท่านดอกยาวเลยนะคะรูปภาพของหลวงปู่ทิมนะคะ หากท่านใดสนใจตะกรุดดอกนี้นะคะวันนี้เปิดพิเศษให้เลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะตะกรุดดอกนี้นะคะของหลวงปู่ทิมนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะหมายเลขห้านะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะท่านเป็นพระกุเช่นกันนะคะ เป็นพระเนื้อชีน้ำท่านมาพร้อมเลี่ยมจับขอบทองแดงน้ำท่านค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ หากท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทน้องท่านรายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดของท่าน หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะท่านขอเปิดบูชาให้กับคุณท่านเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ เป็นพระกิ่งก้นทองสามองค์เลยนะคะท่าน พระกิ่งก้นทองนะคะ องค์แรกนะท่านเป็นของหลวงปู่หมุนนะคะ จะเห็นตัวหนังสืออักขระไว้ท่านชัดนะคะ หลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะ กิ่งองค์แรกค่ะ กิ่งองค์ที่สองนะท่านเป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ มีโคจสีใบโพนะท่าน กิ่งองค์ที่สามนะคะท่านเป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ สามองค์แบบนี้เลยนะคะท่านปิดให้ทันนะคะ ใต้ฐานค่ะ มีโค้ดยันอักขระไว้ท่านชัดนะคะ หลวงปู่มูลหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อเงินนะท่าน แบ่งปันให้กับคุณท่านชุดสามองค์แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเขียนอักขระไว้ท่านชัดท่าน มหาปราบนะคะ วัดบ้านจานศรีสะเกษนะคะ ท่านใดสนใจกิ่งสามรายการนะคะท่านกิ่งสามองค์แบบนี้วันนี้เปิดให้ชุดนี้เลยนะท่าน สามองค์แบบนี้นะคะ เปิดให้กับคุณท่านเลยนะคะที่ แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันน้องท่านไม่ควรพลาดนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านได้รับถึงสามองค์ด้วยกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้นะคะท่านเป็นพิมพ์พระสังกระจายนะคะ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมอีกทีนะท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ น่าจะเป็นของหลวงปู่โตะนะท่านสังกระจายนะคะ ขอแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นถักเชือกนะคะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้แบ่งปันให้เลยนะคะสามร้อยบาทค่ะ วันนี้ให้ทันนะคะท่านก่อนที่หนูจะหยุดไลฟ์หลายวันนะท่านอาทิตย์หน้านะคะ หนูหยุดไลฟ์หลายวันเลยนะคะเจ็ดวันเลยนะท่านวันนี้ท่านใดที่เข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ให้ทันกันนะคะสามร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้น้องท่านเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อเปียกทองน้องท่านองค์ลงรักปิดทองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะท่านดูนิ้วมือท่านชัดนะคะ จะเป็นพระปิดตาเสียนแหลมนะคะ องค์นี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ พระปิดตาเศียรแหลมนะคะ ใต้ฐานนะคะท่าน เนื้อเปียกทองนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะท่านเป็นพระปางสายญาตินะคะ หรือเป็นพระปางนอนนะคะท่านเป็นพระเนื้อผงค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะท่านปิดให้ทันจองให้ทันกันนะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะคะ วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะ ย่อมได้ของดีไปครอบครองแน่นอนค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บวันนี้ค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสองนะคะ หมายเลขสิบสองวันนี้ค่ะ เป็นเหรียญกลมนะคะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามของท่านเนื้อทองแดงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบของท่านเปิดโชว์องค์เนื้อพระกันนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดของท่าน หน้าท่านเต็มนะคะ ท่านใดสนใจเหรียญนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะท่านด้านหลังนะคะ รอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ พร้อมหูห่วงของท่าน ทองแดงนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามวันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเช่นกันนะคะ เนื้อทองแดงของท่านมาพร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีสองหนึ่งของท่านหลังหนุมานนะคะ หากท่านใดสนใจรายการนี้แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้ของท่านองค์นี้นะคะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ เป็นองค์เปลือยนะคะ นี่ค่ะ หากท่านใดศรัทธานะคะท่านปิดตาพ่อแก้วรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะคะท่าน องค์สภาพเก่าสวยสมบูรณ์เลยนะคะ คุณท่านมวลสารดั้งเดิมค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะ เป็นพระกิ่งชินบัญชรค่ะคุณท่าน กิ่งปราบห่อนะคะ เนื้อเปียกทองทั้งองค์ค่ะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ มีพระยาครุฑค่ะท่าน ปราบห่อนะคะ ของสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะท่าน เนื้อเปียกทองนะท่าน เป็นพระกิ่งหากท่านใดสนใจนะคะ แบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบหก ค่ะ หมายเลข สิบหก รายการนี้ของท่านเป็นพระสังกระจายนะคะ เนื้อเปียกทองของท่านสังเกตนะคะ เห็นรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ สังกระจายของท่านใต้ฐานนะคะ นี่ค่ะตอกโค้ดชัดเจนเลยนะคะท่าน ด้านหลังนะคะจะเห็นรอยจานยันอักขระท่านนะคะ ท่านใดสนใจสังกระจายรายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะคะ ให้ทันกันนะท่าน ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ หมายเลข สิบเจ็ด รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญราหูนะคะ เนี่ยท่านด้านหลังนะคะ จะเป็นรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ เหรียญราหูอมจันทร์ค่ะ เป็นเหรียญกลมใหญ่เลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ หากวันนี้ท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ สนใจหลายองค์มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบแปด ค่ะ หมายเลข สิบแปด วันนี้ค่ะท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ชิมพีกทมค่ะท่านปลุกเสกสามไตรมาสค่ะ สองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสาม นะคะ อยู่ในกล่องของท่านคุณท่านดูสภาพกล่องนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งน้องท่าน นิ้วมือท่านชัดนะคะท่านดูแขนนะคะ ดูขานะคะ คราบกุขึ้นตามซอกองค์พระค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยกันหนึ่งดอกนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะน้องทานวัดประดู่ชิมพีหลังยันนะค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักของท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบเก้า ค่ะ หมายเลข สิบเก้า รายการนี้นะคะท่านเป็นดอกพิกุลนะคะ เงินทองนะคะ ดอกพิกุลนะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะ ดอกพิกุลของคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ ดอกพิกุลเงินกับดอกพิกุลทองของคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะสี่ร้อยบาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบรายการนี้นะคะเป็นชินราชอินโดจีนนะคะท่าน เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่านยิงลงกล้องนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะชินราชอินโดจีนแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ ใต้ฐานน้องท่านมีต่อโค้ดนะคะ ด้านหลังเขาท่าน สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะท่านเป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะมาพร้อมเลี่ยมนะท่านเป็นลูกกลมนะคะ เลี่ยมทองแดงนะคะท่านนี่ค่ะรอยจานหลวงปู่สุขนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะท่านใดสนใจลูกนี้นะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน แบ่งปันให้พิเศษเลยนะเลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะคะเป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่าเช่นกันนะคะ เป็นถัก ลวดเดิมเลยนะคะท่านท่านใดสนใจรายการนี้นะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านหากท่านใดสนใจรับคู่นะท่านมีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะเป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขทั้งคู่เลยนะคะสนใจรับคู่พอลดได้ค่ะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขยี่สิบสามรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะท่าน หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าอีกทีนะคะท่านพร้อมหูห่วงนะคะ นี่ค่ะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์แปดนะคะด้านหลังตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะขอแบ่งปันเลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่รายการนี้นะคะท่านเป็นพระ ยอดธงนะคะยอดธงบุทองนะคะรายการนี้ค่ะ หน้าท่านเต็มนะคะดวงตาจมูกปากนะคะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะท่านเป็นพระยอดธงนะคะ ข้างหลังนะคะท่าน สวยมากๆค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ หมายเลขยี่สิบห้ารายการนี้นะท่านเป็นเขี้ยวนะคะ เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานค่ะท่านรายการนี้นะคะ จะเห็นรอยจานท่านชัดนะคะท่าน เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ ตัวใหญ่นะท่านใต้ฐานค่ะ ด้านหน้านะคะท่าน ด้านข้างค่ะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน นี่ค่ะ แกะสลักนะท่านเป็นเขี้ยวนะคะ ของหลวงพ่อปานนะคะ ท่านเด่นเรื่องเสือค่ะท่าน ท่านใดสายเครื่องรางไม่ควรพลาดนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบหกค่ะ หมายเลขยี่สิบหกรายการนี้ค่ะท่านเป็นพระร่วงนะคะ พระร่วงนะคะ พิมพ์พุทธคุณซ้อนนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดรายการนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน พิมพ์ท่านชัดนะคะ มีคราบกุนะคะท่าน ฐานสูงนะคะ ขอแบ่งปันนะคะ รายการนี้ค่ะท่าน ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน องค์สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตการามค่ะท่าน เนื้อทองแดงลมดำนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบเก่าค่ะท่านอาจจะลงกล้องได้ไม่ชัดนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้วันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านเหรียญเก่านะคะ หลวงพ่อกันนะคะ ท่านใดไว้ย่อมได้ไปค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านะคะ อยู่ในชุดเลี่ยมกันน้ำสามหูห่วงแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะท่าน ทั้งหมดนะคะ หกองค์ด้วยกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบค่ะ หมายเลขสามสิบรายการนี้เป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะท่าน นี่ค่ะ มีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ เป็นทองแดงนะท่าน ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยกรุฮอดเชียงใหม่นะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำเลยนะคะ องค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะท่าน มีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ กรุฮอดเชียงใหม่รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ คราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ พร้อมเลี่ยมของท่านพร้อมหูห่วงเลยนะคะ เป็นหยกแดงมณีนะคะท่านขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ ท่านใดนะคะ ปิดทานจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ